นายวัลลภ สงวนนาม เลขาธิการกศน.เป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานสำนักงานกศน.ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ค่ะ และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานต่อเนื่องไตรมาสที่ สาม ถึงที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่ได้รับรางวัล ที่มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ เอ็น เน็ต ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินเป้าหมายขั้นต้น การประชุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากขณะนี้อยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่สอง หน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.ได้มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการสำคัญ เพื่อสนองตอบต่อการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศรวมทั้งภารกิจสำคัญ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพในทุกมิติ ทั้งทางด้านการจัดการเรียนรู้การสร้างสมรรถนะและทักษะ การพัฒนาและส่งเสริมองค์กรและแหล่งเรียนรู้ และการบริหารจัดการให้การจัดการศึกษาและการเรียนรู้เข้าถึงประชาชนทุกคนทุกระดับในสังคม ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อให้ไปสู่การศึกษาตลอดชีวิตอย่างแท้จริง มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ประกอบด้วยผอ.สำนักงานกศน.จังหวัด และกศน.อำเภอในจังหวัดอุดรธานี หนองคาย เลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหารค่ะ
เอ๊ะ
เจ็ดเก้า
มันเกี่ยวข้องอะไรกับ กระทรวงศึกษาธิการ
ผมยังไม่เจ็ดเก้านะ
ต้องเล่าให้ฟังว่าอดีตเนี่ยผมเคยเป็นที่ปรึกษาปลัดกระทรวงศึกษาธิการมายุคหนึ่ง แล้วก็ยังเคยเป็นที่ปรึกษา